ค่ะเป็นที่ยอมรับกันนะคะว่าเรื่องการเรียนรู้กับเด็กเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเราไม่สามารถทิ้งเวลาทองโอกาสทองของการเรียนรู้ของเด็กไปได้ในแต่ละช่วงวัยนะคะและการเรียนรู้ของเด็กที่เกิดขึ้นเนี่ยสื่อมีผลอย่างยิ่งนะคะงานวิจัยยืนยันทั่วโลกนะคะว่าเด็กที่มีโอกาสเข้าถึงสื่อที่ดีสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยสร้างการเรียนรู้ในทุกๆเรื่องของเขาสร้างทั้งความสามารถที่จำเป็นในการใช้ชีวิตสร้างทั้งคุณสมบัติที่ดีนะคะที่จะทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่จะนำสังคมของเราในวันข้างหน้าแต่วันนี้มันมีคำถามว่าสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่เพียงพอสำหรับเด็กทุกช่วงวัยเนี่ยมีเพียงพอหรือยังนะคะถ้าเราอยากเห็นเด็กของเราเติบโตขึ้นและมีการเรียนรู้ที่สามารถจะเทียบเคียงกับประเทศอื่นๆได้เราก็คงต้องกลับมาดูว่าถ้าเราอยากเกิดสื่อดีๆเหล่านี้เนี่ยค่ะมันไม่ใช่กระบวนการที่จะเกิดขึ้นภายใต้โครงสร้างของการตลาดได้นะคะเรื่องแบบนี้มันต้องการความเชี่ยวชาญความชำนาญการที่เราลงทุนในการทำสื่อดีๆให้กับเด็กซึ่งตรงนี้มีต้นทุนอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากจะเห็นว่าเรามีกองทุนนะคะที่เข้ามาช่วยสนับสนุนให้การผลิตสื่อเพื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมโดยไม่ต้องอาศัยเครื่องมือหรือกลไกในทางการตลาดเนี่ยเข้ามาเป็นตัวหนุนเสริมนะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันข้างหน้าเด็กไทยจะมีโอกาสได้เข้าถึงสื่อที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของเขาอยากเห็นกองทุนสื่อนะคะทำหน้าที่ในการพัฒนาการผลิตตัวสื่อที่ดีอยากเห็นกองทุนสื่อทำหน้าที่ในการพัฒนาผู้ผลิตสื่อเด็กที่ดีต่อไปในวันข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นหวังว่าทุกท่านจะร่วมกันสนับสนุนแล้วให้มันบรรลุเจตนารมณ์ของการเป็นกองทุนสื่อเพื่อการสร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ คือเรื่องของกองทุนสื่อเป็นเรื่องที่มีความพยายามที่จะพัฒนามาอย่างต่อเนื่องสำหรับประเทศไทยนะคะแล้วคิดว่าเรามีความชัดเจนในเรื่องของการเกิดขึ้นของกองทุนสื่อในแง่เป็นเครื่องมือในการพัฒนาและก็สร้างสรรค์สื่อที่ดีสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะแต่ว่าแน่นอนในกลไกการเกิดขึ้นของกองทุนก็คงต้องอาศัยภาครัฐเข้าไปเป็นคนขับเคลื่อนนะคะก็ยังหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐจะทำหน้าที่เป็นแค่กลไกการขับเคลื่อนมากกว่าที่จะเข้าไปพยายามเป็นเจ้าของกองทุนนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันก็เท่ากับว่าเราเสียโอกาสที่จะทำให้กองทุนอันนี้เกิดประโยชน์ในภาพรวมนะคะและในขณะเดียวกันค่ะเราในฐานะผู้บริโภคหรือผู้ที่จะได้ประโยชน์จากการมีกองทุนสื่อสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะเราก็คงต้องจับตาดูว่าถ้ามีการเกิดขึ้นของกองทุนสื่อกองทุนสื่อจะบรรลุตามวัตถุประสงค์หรือเจตนารมณ์ในการที่จะเป็นกองทุนสนับสนุนเรื่องการพัฒนาสื่อหรือไม่นะคะถ้าเป็นแบบนั้นจริงเราในฐานะคนที่จะได้ประโยชน์ตรงนะคะต่อลูกหลานของเราเนี่ยก็จะสามารถมีส่วนร่วมในตัวกองทุนสื่อนี้ได้ก็อยากฝากทั้งสองด้านนะคะทั้งท่านที่จะต้องทำหน้าที่สนับสนุนก็ขอให้ทำหน้าที่เป็นการสนับสนุนนะคะส่วนคนที่จะต้องเป็นเจ้าของกองทุนจริงๆก็คงต้องลุกขึ้นมาติดตามดูกองทุนของเราอย่างใกล้ชิดนะคะ
อนาคตกองทุนสื่อ อนาคตชาติ ขึ้นอยู่กับเราทุกคน จับตากองทุนสื่อ เครื่องมือหนุนอนาคตชาติ